ค่ะวันนี้บิ๊กโจ๊กนะคะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีแอมไซยาไนด์ค่ะซึ่งมีการดำเนินคดีทั้งสิ้น 15 คดีด้วยกันนะคะแล้วก็มีการรวบผู้ต้องหาเพิ่มได้อีก 2 คดีด้วยกันค่ะยืนยันว่าถึงแม้ว่าจะมีการแท้งลูกไปแล้วนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการดำเนินคดีได้ต่อในโทษฐานประหารชีวิตนั่นเองค่ะ ภายหลังการเสียชีวิตของนางสาวสิริพรขันวงหรือก้อยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและต่อมาทางเจ้าหน้าที่ได้มีการจับกุมนางสรารัตน์หรือแอมในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งหลังจากนั้นมีการรวบรวมสืบสวนคดีแล้วพบว่ามีลักษณะการวางแผนฆ่าเหยื่อหลายรายเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์และมีการใช้สารไซยาไนด์ในการก่อเหตุต่อมาทางเจ้าหน้าที่ได้มีการรวบรวมหลักฐานพยานต่างๆในการสืบสวนคดีของเหยื่อทั้งหมดซึ่งขณะนี้ทางคณะพนักงานสอบสวนสามารถสรุปเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดของนางสาวสรารัตน์ได้แล้วทั้งหมด 15 คดี สำหรับคดีทั้ง 15 คดีนั้นมีการสอบปากคำพยานไปแล้วมากกว่า 900 คน มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีทั้งหมด 26,500 แผ่น และมีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหารวม 3 คน คือนางสาวสรารัตน์หรือแอม 15 คดี พันตำรวจโทวิทูล 1 คดี และนางสาวธันนิชา 1 คดี ในส่วนของนางสาวธันนิชาหรือทนายพัฒน์ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหาช่วยผู้อื่นให้มิต้องได้รับโทษหรือรับโทษน้อยลงนอกจากนี้ในส่วนของผู้จัดจำหน่ายสารไซยาไนด์ในล็อตที่แอมได้มีการสั่งซื้อออนไลน์และนำไปสู่การก่อเหตุทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจยึดของกลางและมีการสืบสวนขยายผลหาผู้ที่มีการจำหน่ายสารดังกล่าวเพื่อดำเนินคดีต่อไป สำหรับกรณีที่หลายคนสงสัยว่าขณะที่แอมกำลังตั้งครรภ์จะได้รับโทษประหารชีวิตหรือไม่ทางเจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าในขณะที่แอมตั้งครรภ์นั้นโทษจะไม่ถึงประหารชีวิตแต่ขณะนี้ยืนยันว่าแอมได้มีการแท้งบุตรเป็นที่เรียบร้อยจึงจะยังคงโทษประหารชีวิตอยู่ยืนยันการแท้งของแอมไม่ได้เกิดจากการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าคดีนี้ถือเป็นคดีประวัติศาสตร์ที่ผู้ต้องหามีการวางแผนฆาตกรรมอย่างต่อเนื่องและเป็นระยะเวลายาวนานหลายปีในการวางยาพิษให้กับเหยื่อเสียชีวิตในลักษณะการเจ็บป่วยอย่างไรก็ตามการทำงานของทางเจ้าหน้าที่อาจจะมีความยากลำบากในการรวบรวมพยานหลักฐานให้มากพอจนนำไปสู่การฟ้องดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้ แต่อย่างไรก็ตามจากนี้กำลังจะมีการรวบรวมส่งสำนวนทั้งหมดให้กับอัยการสั่งฟ้องยืนยันประชาชนไม่ต้องกังวลใจเพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานได้ชัดเจนมากพอ